สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Day นะคะ รายการข่าวที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเกาะกระแสข่าวร้อนๆ ในรอบวันค่ะพบกันทุกวันนะคะ
ครับ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยค่ะ ในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ อยู่ด้วยกันวันนี้ค่ะ วันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับดิฉันพัชระไมสุประเสริฐค่ะและคุณชาญวิทย์ชัยสิริวงศ์ค่ะ
ครับ อัปเดตผลกันก่อนเลยนะครับสำหรับอินชอนเกมครั้งที่
ค่ะ
สิบเจ็ด ในครั้งนี้นะครับว่าผลงานล่าสุดของทัพนักกีฬาไทยเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนที่ สิบแปดนาฬิกาเราจะได้มีโอกาสนะครับส่งแรงเชียร์ส่งแรงใจไปลุ้นกันระหว่างทีมฟุตบอลชายไทยนะครับกับทีมเกาหลีใต้ซึ่งแมตช์นี้นั้นถือว่าเดิมพันสูงนะครับการที่จะเข้าสู่ในรอบ
ค่ะ
สี่ ทีมสุดท้ายก็ถือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายแต่ว่าการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นสิ่งที่ทั้งโค้ชและก็นักกีฬารวมไปถึงคนไทยทุกคนนั้นก็ได้มีการคาดหวังไว้วันนี้เราได้เหรียญเพิ่ม
ค่ะ ค่ะใช่แล้วนะคะ
ครับ
เป็นเหรียญทองด้วยนะคะ จากเทควันโดหญิงค่ะ รุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมนะคะ ก็สามารถคว้าเหรียญทองได้เพิ่มอีกหนึ่งเหรียญในศึกอินชอนเกมค่ะผลการแข่งขันเทควันโดในวันนี้นะคะ ก็ที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงนะคะ รอบชิงชนะเลิศ น้องเล็กชนาทิพย์ซ้อนขำนะคะ ก็พบกับสาวจีนค่ะ ปรากฏว่าชนาทิพย์ซ้อนขำนั้นสามารถเอาชนะสาวจีนไปได้ คว้าเหรียญทองนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเหรียญทองแรกของทัพนักกีฬาเทควันโดด้วยนะคะ
ครับ
สรุปแล้วตอนนี้ค่ะ ไทยนะคะได้ทั้งหมด เจ็ด ทอง สาม เงิน และ สิบสาม เหรียญทองแดงค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้สิ่งที่เราจะมีการพูดคุยกันในรายการนั้นนอกเหนือจากเรื่องราวในประเทศไทยของเราอย่างเช่นเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ก็อำลาตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็มีการส่งมอบกันเป็นที่เรียบร้อยกับตำแหน่งใหม่ของพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรนะครับก็ยังมีบรรยากาศอื่นๆอย่างเช่นศาลพิพากษากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่หกกรกฎาคมกรณีที่มีชายคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ได้มีการเข้าไปข่มขืนเด็กหญิงอายุสิบสามปีแล้วก็โยนทิ้งนะครับระหว่างทางที่รถไฟผ่านที่ในพื้นที่ของหัวหินนั่นเองนะครับชื่อที่เรารู้จักกันก็คือชื่อนายเกมหรือว่านายวันชัยนั่นเองวันนี้ศาลตัดสินออกมาแล้วคำพิพากษาเป็นอย่างไรเดี๋ยวสรุปมาให้แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ
ใช่ค่ะ
Talk of the Day
ค่ะ
วันนี้เราจะให้ความสำคัญกับเชื้อไวรัสที่หลายคนกังวลอยู่กับอีโบลา
ค่ะ ใช่แล้วนะคะจากหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเราพูดถึงข่าวของไวรัสอีโบลาเยอะแยะมากมายเลยค่ะหลายคนวิตกกังวลถึงเรื่องนี้นะคะว่าเอ๊ะมันเป็นภัยที่ใกล้ตัวเราหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าโอ้โหมันอยู่ไกลแสนไกลคงจะไม่มาถึงตัวเราเร็วนี้หรอกนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ ใช่
วันนี้เลยกลายเป็นประเด็นคำถามของเราค่ะกับคำถามที่ว่าโรคไวรัสอีโบลาเป็นภัยใกล้ตัวหรือไกลตัวค่ะก็สามารถนะคะแสดงความคิดเห็นกันมาได้ผ่านทางสามช่องทางค่ะ Facebook Twitter แล้วก็ Instagram นะคะ search คำว่า Mono ยี่สิบเก้า ที วี แล้วก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาค่ะ
ครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าสถานการณ์อีโบลาในตะวันออกรวมไปถึงในพื้นที่ของแอฟริกาเองเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้ดีขึ้นแอฟริกานั้นมีอยู่สี่ประเทศด้วยกันที่มีการจับตามองนะครับมีทั้งกินีไลบีเรียเซราลีโอนนี่คือหลักๆที่จะต้องมีการเข้าไปนะครับดูแลจากองค์การสหประชาชาติแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่าง
ค่ะ อืม
World Health Organization ด้วย ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมาตัวเลขนะครับของผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมดมีอยู่ที่ประมาณ หกพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม คน ส่วนผู้ที่เสียชีวิตน่ะเสียชีวิตไปแล้วถึง สามพันแปดสิบสาม คนการหยุดการแพร่ระบาดอย่างนี้จะมีวิธีการอย่างไร
ค่ะ
จะเข้ามายังประเทศไทยไหม วันนี้จะได้พูดคุยกันนะครับกับท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรค เราก็จะได้มาหาข้อมูลจะมาขอความรู้กันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับบรรยากาศในช่วงวันนี้วันที่ฝนตกตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลย ก็ต้องมอบพื้นที่นะครับให้กับการประกาศอำลาตำแหน่งหนึ่งในสามของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่พูดอย่างนี้เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ท่านเองดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารบกหลังจากนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าคสช.และล่าสุดก็คือนายกรัฐมนตรี
ค่ะ ใช่แล้วค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะได้ทำการส่งมอบตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่ค่ะให้กับพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรนะคะพร้อมทั้งฝากถึงกองทัพบกนะคะว่าจะต้องทำหน้าที่เพื่อชาติและประชาชนค่ะ
ครับ
ในช่วงเช้าที่ผ่านมาที่กองบัญชาการทหารบกถนนราชดำเนินนะคะได้มีการจัดพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการทหารบกหรือผบทบโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.ในฐานะผบทบคนที่สามสิบแปดทำพิธีส่งมอบหน้าที่แก่พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรองผบทบหลังจากที่ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้พลเอกอุดมเดชดำรงตำแหน่งผบทบตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ
โดยพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าที่ผ่านมาภูมิใจกับการปฏิบัติหน้าที่ในการเป็นทหารของชาติ พร้อมขอบคุณที่ผู้ใต้บังคับบัญชามั่นใจการทำหน้าที่ของตนเอง รวมถึงฝากให้กองทัพบกทำหน้าที่เพื่อชาติและประชาชน เชื่อว่าผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่จะทำงานโดยยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้ง พร้อมนำพากองทัพให้เป็นกองทัพที่เข้มแข็ง และเป็นกองทัพของอาเซียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ด้านพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่ได้กล่าวว่าจะมุ่งมั่นทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์สุจริตปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาโดยยึดหลักความถูกต้องเป็นธรรมพร้อมสานต่อนโยบายที่มีความต่อเนื่องและเสริมสร้างความมั่นคงมีความสามัคคีปรองดองให้คนในชาติค่ะ นอก
นอกจากนี้นะครับก็จะยังปฏิบัติหน้าที่ตามภาระที่ได้รับมอบหมาย
ค่ะ
โดยเฉพาะการป้องกันอำนาจอธิปไตยของประเทศให้เกิดความสงบเรียบร้อย รวมถึงดูแลแนวเขตของประเทศไม่ให้เกิดปัญหาบนพื้นฐานความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้าน พร้อมครับที่จะแก้ไขปัญหาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ตอนนี้เองยังถือว่าปัญหายืดเยื้อมายาวนานให้เป็นไปตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์ครับ
พลเอกอุดมเดชนะคะยังย้ำว่าจะเทิดทูนและปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ยอมให้ผู้ใดล่วงเกินสถาบันพร้อมยืนยันว่าจะไม่มีการปฏิวัติซ้อนเพราะทุกฝ่ายปฏิบัติหน้าที่ไปในทิศทางเดียวกันโดยทางกองทัพรัฐบาลและคสช.นะคะก็จะทำงานควบคู่กันไปเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ถูกจับตามองเป็นอย่างมากนะครับกับการประชุมของคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.ครับซึ่งวันนี้ต้องมีการพูดคุยกันกับการขึ้นราคาก๊าซ แอล พี จี แล้วก็ เอ็น จี วี สุดท้ายมีการปรับขึ้นทั้งสองส่วนนะครับด้านของ แอล พี จี ภาคขนส่งจะปรับขึ้นหกสิบสองสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับส่วน เอ็น จี วี นั้นก็จะเพิ่มขึ้นหนึ่งบาทต่อกิโลกรัมมีผลทันทีเลยในวันพรุ่งนี้ครับ นายณรงค์ชัยอัครเสรณีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.ครับเปิดเผยว่าที่ประชุมกบง.มีมติให้ปรับราคาขายปลีก แอล พี จี ภาคขนส่งเพิ่มอีก หกสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัม จากปัจจุบัน ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัมพรุ่งนี้ราคาก็จะเปลี่ยนเป็น ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมมีผลนะครับ หนึ่ง ตุลาคมครับ
นอกจากนี้นะคะก็ให้ผู้ค้าน้ำมันส่งเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นจากเดิม สามจุดศูนย์สามสี่เจ็ด บาทต่อกิโลกรัมนะคะเป็น สามจุดหกหนึ่งหกแปด บาทต่อกิโลกรัมค่ะเพื่อให้ราคา แอล พี จี ภาคขนส่งสะท้อนต้นทุนมากขึ้นอีกทั้งยังเป็นการลดการลักลอบใช้ผิดประเภทและลดภาระกองทุนน้ำมันซึ่งแม้จะมีการขึ้นราคา แอล พี จี นะคะภาคขนส่งแต่ก็ยังถือว่าราคานั้นถูกกว่าน้ำมันเบนซินและโซฮอล์มากกว่าร้อยละห้าสิบค่ะ
ขณะเดียวกันที่ประชุมยังมีมติขึ้นราคาขายปลีกก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์หรือ เอ็น จี วี สำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลอีก หนึ่ง บาทต่อกิโลกรัมจากเดิม สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับก็จะเป็น สิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมและคงราคาขายปลีก เอ็น จี วี สำหรับรถโดยสารสาธารณะไว้ที่ แปด บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมเช่นเดียวกันนะครับโดยที่จะไม่ให้เกิดผลกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนส่วนใหญ่ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้กล่าวต่อว่าที่ประชุมกบง.นะคะยังเห็นชอบปรับเพิ่มอัตราเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงของน้ำมันดีเซลขึ้นอีก สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรจากเดิมนะคะจัดเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมัน หนึ่งบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อลิตรเพิ่มเป็น สองบาทสิบ สตางค์ต่อลิตรค่ะโดยไม่มีผลกับราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลแต่จะทำให้กองทุนน้ำมันนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิม สองพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทต่อเดือนเป็น สามพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทต่อเดือนค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ทั้ง แอล พี จี แล้วก็ เอ็น จี วี นะครับสำหรับภาคขนส่งก็จะมีการปรับตัวขึ้นแต่ว่าเรื่องนี้เองจะไปกระทบกับเรื่องของราคาค่าขนส่งค่าโดยสารหรือไม่ต้องรอดูท่าทีนะครับของผู้ประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถแท็กซี่กันอีกทีหนึ่งครับ
ใช่แล้วค่ะ มาต่อกันนะคะที่ข่าวนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวสะเทือนขวัญนะมีช่วงหนึ่งที่หลายๆคนโอ้โหกลัวมากๆเลยเพราะว่าเกิดจากคดีที่มีการฆาตกรรมเด็กหญิงอายุ
ครับ
สิบสาม ปีบนรถไฟค่ะศาลจังหวัดหัวหินนะคะได้พิพากษาประหารชีวิตนายวันชัยหรือว่าเกมในคดีฆาตกรรมเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีบนรถไฟเนื่องจากว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจแล้วก็ไร้มนุษยธรรมค่ะ วันนี้ศาลจังหวัดหัวหินนะคะได้พิพากษาคดีฆาตกรรมเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีบนรถไฟซึ่งระบุว่าพยานหลักฐานของโจทก์มีน้ำหนักมั่นคงรับฟังได้ว่าจำเลยที่หนึ่งคือนายวันชัยแสงขาวหรือเกมมีความผิดตามที่อัยการยื่นฟ้องและเป็นการกระทำที่อุกอาจไม่ยำเกรงต่อกฎหมายโหดเหี้ยมไร้มนุษยธรรมเป็นเรื่องที่ร้ายแรงแล้วก็สมควรลงโทษสถานหนักค่ะ
สำหรับ
ค่ะดังนั้นนะคะก็พิพากษาเลยค่ะว่าจำเลยที่หนึ่งนั้นมีความผิดอยู่หลายกรรมทำให้ลงโทษทุกกรรมค่ะฐานฆ่าผู้อื่นก็ลงโทษด้วยการประหารชีวิตนะคะ
ครับ
ฐานทำกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีให้ลงโทษจำคุกเก้าปีฐานลักทรัพย์ในเวลากลางคืนให้ลงโทษจำคุกห้าปีฐานซ่อนเร้นศพให้จำคุกหนึ่งปีและฐานเสพยาบ้าให้ลงโทษจำคุกหกเดือนค่ะ
เมื่อรวมความผิดแล้วนะครับให้ลงโทษสูงสุดก็คือประหารชีวิตแม้ว่าการกระทำของนายวันชัยที่อ้างว่าสารภาพเพราะสำนึกผิดนั้นแต่ศาลท่านเห็นนะครับว่านายวันชัยรับสารภาพเพราะจำนนต่อหลักฐานจึงไม่มีเหตุในการบรรเทาโทษครับ
ส่วนจำเลยที่สองนะคะนายณัฐกรชำนาญหรือหนึ่งค่ะก็มีความผิดฐานให้การสนับสนุนจำคุกหกปีโดยสารภาพในชั้นสอบสวนเป็นประโยชน์นะคะจึงลงลดโทษให้เหลือหนึ่งในสามค่ะก็คือจำคุกสี่ปีค่ะขณะที่คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีดารานักแสดงนะคะในฐานะผู้สนับสนุนให้มีการเปลี่ยนกฎหมายข่มขืนให้ลงโทษด้วยการประหารชีวิตนั้นได้เดินทางมายังศาลจังหวัดหัวหินเพื่อร่วมฟังคำพิพากษาในคดีฆ่าข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสามปีดังกล่าวด้วยค่ะซึ่งตนเองบอกว่านะคะตนอยากจะรู้ผลของคดีดังกล่าวด้วยตนเองแล้วก็อยากจะทราบว่ากฎหมายนั้นมีความเป็นธรรมมากน้อยเพียงใดจึงเดินทางมาร่วมฟังคำตัดสินในวันนี้ค่ะหลังจากที่ได้มีการรณรงค์เรื่องของการเปลี่ยนกฎหมายข่มขืนให้ลงโทษเป็นการประหารชีวิตค่ะ
ครับ และสำหรับในช่วงหน้านะครับกลับมาติดตาม Talk of the Day ครับอย่างที่เกริ่นเอาไว้มาติดตามกันว่าโรคไวรัสเอโบลานั้นมีโอกาสแพร่ระบาดมายังประเทศไทยไหมและสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่แอฟริกาตะวันตกเป็นอย่างไรแล้วก็สุดท้ายสิ่งที่ประเทศไทยในฐานะที่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศนะครับที่ก็ห่วงใยกับเรื่องนี้เองจะสามารถส่งความช่วยเหลืออะไรไปได้บ้างไหมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ